นี่คือเงินบาทที่ได้นะครับ อาชีพเดียวกันแต่แค่อยู่คนละประเทศ
เท่าไหร่วะแต่มัน
แสนหก หนาว ทุ่มยี่ห้าแต่มันเป็นหน้าหนาวแล้วมืดมาก อากาศตอนนี้ สิบเอ็ด องศา สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วกับ Daddy on Duty นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสัมภาษณ์พยาบาล พี่ที่ผมรู้จัก ก็รู้จักเขามาสักพักละ เดี๋ยวเราจะมาถามข้อมูลเกี่ยวกับว่าเผื่อใครที่อยากจะมาเป็นพยาบาลที่ออสเตรเลีย เพราะเงินดีมากเลยที่ผมรู้ ซึ่งพี่เขาเนี่ยเปิดร้านอาหารด้วย ทำงานเป็นพยาบาลแต่เปิดร้านอาหารด้วย เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะรับเขามาสัมภาษณ์ที่สตูดิโอ Daddy on Duty เลยจัดใหม่บ่อยมาก นี่ไฟ ไฟ handmade นะครับ เป็นเป็นถาดบาร์บีคิว ตั้งแต่จัดไฟก็ไม่อยากจะสัมภาษณ์ใครแบบว่าไม่สวย อยากจะทำดีๆ ให้เกียรติคนดูครับผมช่อง Daddy คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบฤดูหนาวอยู่แล้วนะ คือแถวนี้หนาวมาก นี่เพิ่งจะย่างเข้าหน้าหนาวเอง คือหนาวแบบโอ้โห เมื่อเช้าตื่นมา ห้าองศาพระเจ้า เพราะว่าแถวนี้มันหนาวมาก บ้านส่วนมากเลย จะมีปล่องไฟ จะมีเขาเรียกอะไรนะ เตาผิง อ่า เตาผิง บ้านผมก็มีเตาผิงเหมือนกัน เมื่อวันซืนลองจุดไปละ โอ้โห ควันท่วมบ้านเลย มันต้องทำยังไงวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เคยอยู่บ้านมีเตาผิง คือผมไปหมุนอะไรของมันไม่รู้ว่า รู้สึกควันมันตีเข้าบ้านอ่ะ กลายเป็นว่าลมควันตัวเอง <laughs> ก็ร้านพี่เจนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมาก ขับรถไปประมาณ สามนาที อันนี้ที่ผมวอล์กขับรถไปเพราะว่ามันยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่นะ ขับช้าไม่เป็นไร เดี๋ยวออกถนนใหญ่ก็จะปิดละ เดี๋ยวมีคนว่าผมทำตัวไม่ดี เออเออผมวางก่อนดีกว่า โอเค เจอกันที่บ้านครับ ครับผมตอนนี้ก็เซ็ตเรียบร้อยเสร็จมาละ จากไฟที่เราจัดกันอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ผมขอยืมแสงหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาคำถามที่เพื่อนๆในเพจมาถามกันนะแล้วมาถามพี่เขาแล้วก็มาถามว่าพี่เขาเนี่ยเป็นมาเป็นไปยังไงถึงมาได้มาเป็นพยาบาลที่ออสเตรเลีย เราไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ ก็อยู่ออสเตรเลียมาทั้งหมดปีนี้ปีที่สิบห้าแล้วนะคะ สิบห้า ปี เออค่ะ สิบห้า ปี ไม่บอกอายุแล้วกันเดากันเองว่าอายุเท่าไหร่ ตอนแรกคือมาวีซ่าท่องเที่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าอยู่แล้วเออติดใจ ก็เลยอยู่แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนตัวคือจบที่มอรังสิตไม่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับพยาบาลมาเลย เป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยว เน้นภาษา เน้นเที่ยวเกเรไปวันๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เรียนสายวิทย์มาเลย
แล้วมาเป็นพยาบาลได้ไงครับ
ก็มาเป็นได้ไงเหรอ ตอนมาแรกๆใช่ไหม เรียนทุกอย่างเลยเรียนมาเรียนตั้งแต่ Aged Care เรียน Business เรียนทัวร์ทำอาหารทำขนม แล้วเหมือนมาถึงจุดหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าควรจะหาอะไรที่มันเป็น professional ให้กับตัวเองที่มันสามารถได้เงิน แล้วมันก็ให้คนที่คนให้ฝรั่งเคารพเราอะเพราะมันเหมือนว่าจะเป็นอาชีพที่ฝรั่งเคารพคน Asian ก็เลยอ่ะตัดสินใจเรียน
แล้วตอนแรกรู้หรือเปล่าครับว่าอาชีพนี้มัน apply ได้
ก็หนึ่ง main หลักๆคืออยากได้ พี อาร์ ก็เลยอ่ะงั้นก็เปลี่ยนสายมาเรียนพยาบาล
อืม
อื
แล้วผมได้ได้ยินว่าพยาบาลเนี่ยเงินดีมากไหนลองพี่ลองอธิบายทีว่า rate การจ่ายเงินของพยาบาลเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
Rate การจ่ายเงินมันจะมีพยาบาลจะมีทั้งหมดเยอะมากหลายหลายแผนก เช่นเอ่อไม่ใช่แผนกหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีพวก community nurse มี aged care มีโรงพยาบาล มี specialist มีทุกอย่าง แต่ละที่เขาก็จะกำหนดต่างกัน ซึ่งอย่างถ้าที่พี่ทำที่ aged care อย่างเงี้ยเขาก็จะให้ rate ก็จะปรับไปถึงจน แปด ปี ตามโรงพยาบาลบางที่เขาก็จะปรับไปเรื่อยๆจนถึง ห้า ปีมันถึงจะ stable ใช่ไหมก็อยู่ประมาณเนี้ยเริ่มที่ สามสิบเอ็ด ปีแรกจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เหรียญแล้วก็
ต่อชั่วโมง
ใช่ค่ะแล้วก็ไปจะไปจบเรื่อยถึง
โอ้ ย
หกสิบห้า เหรียญแล้วแต่ประสบการณ์อืม
อืม พี่บอกได้ไหมตอนนี้พี่ได้เท่าไหร่
ตอนนี้ไม่เยอะประมาณ สามสิบหก
สามสิบหกต่อชั่วโมงทำวันละ
อืม วันละ แปด ชั่วโมง
โอ้โหแล้วตอนกลางคืนก็ได้ต่างหากใช่ไหมครับ
กลางคืนจะมี loading สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ มี night shift loading on call มี in charge มีทุกอย่าง
ก็จะบวกไปอีก
วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บวกไปเยอะไหมครับ
เยอะนะ ก็ก็เยอะอยู่
บอกได้ไหม
<laughs> ก็ถ้าอย่าง week หนึ่งทำห้า shift ถ้าเกิดว่า in charge ได้ต่างหากประมาณเกือบห้าร้อยเหรียญเฉพาะ in charge นะ
อืมไม่ไม่รวมเงินอื
ไม่รวม night shift
ม
night shift ก็อยู่ประมาณอีกเพิ่มมาอีกสามร้อยอะไรเงี้ย
อืม
เอาแบบ basic standard ของที่แบบได้ทั่วไปน่าจะ week หนึ่งตกยกตกอยู่ประมาณสองพันห้า
สองพันห้าคริสต์มาสที่ผ่านมาพี่เจนบอกผมว่าได้เยอะได้เท่าไหร่ครับ
ช่วงคริสต์มาสจะตกชั่วโมงละร้อยร้อยกว่าเหรียญ
ร้อยกว่าเหรียญแปดชั่วโมง
ใช่ แปดชั่วโมง
วันหนึ่งแปดร้อยเหรียญ
แต่ว่า tax มันก็เยอะนะ ไม่ใช่เออไม่ใช่แบบได้เราได้ก็ได้แหละ
อืม
แต่ก็คือแบบ tax ก็ตัดเยอะ เออ
แต่มันก็เคลมได้
ก็เคลมได้
มันมีสวัสดิการอะไรให้หรือเปล่าครับอาชีพนี้
สวัสดีอ่ามีค่ะ ก็จะเขาเรียกว่า salary packaging ก็คือถ้าทำ full time หรือ part time เนี่ยแต่ละที่จะไม่เหมือนกันแต่ basic อะจะได้ประมาณนี้เท่ากันก็คือทุกๆ fortnight คือทุกๆสอง week จะได้ extra ต่างหาก หกร้อยสิบเอ็ด เหรียญ อย่างเช่นว่าเขาบางที่เขาใช้เป็นบัตรเครดิตมา ก็เราก็เป็นรูดซื้ออาหารเลี้ยงเพื่อนกินเหล้าได้หมดเลย ซื้อบ้านถ้าเขาก็จะมีให้ต่อปีก็คือถ้าสมมติเรากู้เงินเนี่ย ถ้าเราต้องผ่อนบ้านสมมติว่าเดือนละ สามพัน เหรียญ ทางที่ทำงานก็จะออกให้ประมาณเดือนละ พันห้าร้อย เขาจะช่วยจ่ายค่าบ้านให้สรุปก็คือเราก็จ่ายจากเราเองอะพันห้า
โอ้ดีมากเลยสวัสดิการ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าทำอะไร private หรือว่าเป็น public หรือว่าเป็น aged care แล้วแต่ แต่ basic จะได้ประมาณเนี่ย
อืม
จะไม่เกินเนี่ย
ผมเห็นพี่เจนมีรอยสักด้วยแล้วเป็นพยาบาลได้เหรอครับ
อุ้ยได้สิคะ
ในโชว์โชว์อ่ะเอาเป็นว่าน่ารอยสักพี่เจนโอเค
มีสองอันนะ
สองอันด้วยโอโอเค
จะทำอะไรก็ได้จะเจาะหู จะเจาะปากระเบิดลิ้นอะไรได้หมด
ได้หมดเลย
ได้ทุกอย่างหมอยังทำเลยก็คือ คนที่นี่คือเขาจะเน้นเรื่องการที่ไม่ discriminate ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะมีรอยสักอะไรเงี้ยคุณสามารถทำงานได้หมดทุกอาชีพมันจะไม่เหมือนที่เมืองไทยไง เพราะฉะนั้นใครแบบอยากสักแต่อยากแบบทำงานเป็นสายเนี้ยทำเลย
อืม ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
โอเคงั้นเรามาดูคำถามที่เพื่อนๆในเพจถามมาดีกว่าสี่สี่คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลูกสาวเพิ่งเรียนจบเป็นนักกายภาพน้องอยากไปทำงานต่างประเทศพี่มีอะไรแนะนำเขาไหมครับ
เน้นภาษาค่ะ ภาษาได้ทุกอย่างได้ก็คือถ้าเป็นนักกายภาพที่นี่จะเป็น physiotherapist ต้องบอกว่าใช่เออ ภาษามาให้ได้ก่อน ไอ เอล อย่างต่ำต้องได้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
ผมสอบห้านี่เกือบตายนะ
เจ็ดต้องเจ็ดต่ำกว่านี้ไม่ได้
เจ็ดทุก part
ทุก part ค่ะ เรื่องเรียนถ้าภาษาได้เรื่องอื่นก็ได้ก็คือถ้าเกิดเรียนจบเอ่อ bachelor มันก็เขาก็จะมีแบบว่าเหมือนเทียบวุฒิของเมืองไทยมา แล้วก็จะมีเหมือนสภาพยาบาลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เขาก็จะเหมือนจะ grant รองรับ transcript ของเมืองไทยมา แล้วก็อาจจะมีว่าวิชาที่ต้องเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ภาษาสำคัญที่สุด
คำถามที่สองนะครับไม่ได้เป็นพยาบาลแต่สนใจไปทำงานสายนี้ที่ออสต้องเตรียมตัวอะไรบ้างต้องใช้เงินมากแค่ไหนครับ
ไม่ได้เป็นพยาบาลเหรอพี่ก็ไม่ได้เป็นนะ พี่ก็มาลงเรียน แต่อยู่ที่ว่าอ่ะหนึ่งถ้าภาษาไม่ได้ใช่ปะถ้าสมมติอ่ะถ้าคิดว่าเจ็ดเนี่ยยังไงก็ไม่ได้แต่ว่าอยากทำพยาบาลเอ่อลงเป็นผู้ช่วยพยาบาล มันจะเป็นคอร์สสามเดือน เรียนออนไลน์ได้ แล้วก็ทำพวก assignment ส่งประมาณนะสามเดือนแล้วก็เป็นผู้ช่วย base เงินจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง อันนี้จะเป็นผู้ช่วยนะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามีเงินแล้วภาษาได้ก็มาลงเรียน สาม ปีเป็น bachelor เป็น nursing เนี่ยค่ะ
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนที่พี่เรียนอะสามปีอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าขอเป็นเงินไทยด้วยครับล้านห้าครับค่าเรียน
ล้านห้าแต่ว่าค่าเทอมจะขึ้นไปทุกเทอมพี่พี่บอกนี่คือของพี่หกปีที่แล้วที่พี่เรียนเนี่ยมัน
หกปีที่แล้ว
เออแล้วตอนนี้รู้สึกคือหนึ่ง semester จะอยู่ประมาณหมื่นห้าอยากทราบเรื่องขั้นตอนการเข้าทำงานพยาบาลที่นี่ค่ะ ว่าต้องทำอะไรบ้างต้องเรียนกี่ปี ภาษาต้องสอบอะไรได้คะแนนเท่าไหร่ และต้องสอบไปประกอบวิชาชีพที่นี่ไหม เงินเดือน rate เท่าไหร่ต่อเดือนหรือให้ยังไง การทำงานเป็นเวรเขาจัดเวรยังไงขอบคุณค่ะ ขั้นตอนการเข้าทำงานใช่ไหมเอาเอางี้ก่อน ถ้าคนที่จบมาจากเมืองไทยแล้วเป็นพยาบาลมาจากเมืองไทยอะสอบ ไอ เอล มาก่อนให้ได้เลยเจ็ด เจ็ดปุ๊บ เอา transcript แปลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษให้หมด แล้วก็มาเทียบเขาเขาเรียกว่า AHPRA ก็จะเหมือนเหมือนสภาพยาบาลของไทยนั่นแหละ แล้วก็ส่งเอกสารทำเขาจะมี requirement ทุกอย่างพวก skill assessment อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการเทียบถึงจะได้ใบเขาเรียกว่า registration ก็คือใบประกอบโรคศิลป์บ้านเราอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ต้องสอบอะไรแล้วนะ คือแค่มีภาษาอังกฤษสำหรับคนที่เป็นพยาบาลจากไทย คนที่เรียนจบที่นี่ก็เหมือนกันสอบสอบให้ได้เจ็ดพอได้เจ็ดปุ๊บเขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าเรียนปีสุดท้ายอย่างเงี้ย คนที่จบที่เนี่ยที่ไปทำงานปีแรกเขาจะเรียกว่า new grad ก็คือ new graduate ใช่ปะเขาจะมีเหมือนเป็น panel สัมภาษณ์เลยอะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้เด็ก overseas เข้าไปสัมภาษณ์ละเพราะว่าเหมือนไปแย่งงานคน Aussie มั้ง
อืม
แต่ว่าหลังจากมีอีโควิดเนี่ยเขากลายเป็นกลับลำว่านักศึกษาที่มาเรียนพยาบาลนู่นนี่นั่นอ่ะเขาจะพิจารณาก็คือใช่
มีสิทธิ์ อืม
ถือว่าโชคดีนะ
เรทเงินเดือนก็อย่างที่พี่บอกไป
ใช่ ก็เริ่มประมาณสามสิบเอ็ดเหรียญ
แล้วเขาจัดการเวรทำงานยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่อะถ้าปีแรกๆจะเลือกไม่ได้เขาจะจับปนเลย เช้าบ่ายดึกบางครั้ง ลงดึกเข้าบ่ายอะไรเงี้ย ก็ต้องรับสภาพนิดนึง
อืม
แบบเดือนหนึ่งอย่างน้อยต้องมีมีทำดึกสักแบบสองสาม
โอ้
week แต่ถ้าเกิดว่าทำพวก aged care อ่ะมันก็จะ fix ไปเลยว่าไอ้ week เนี่ยทำอะไรทำอะไรเงี้ยเออก็เห็นคำถามมามันจะคล้ายๆกันเนาะเกี่ยวกับพวกรายได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเงินเรื่องถามเรื่องเงินซูเปอร์เนี่ย เงินซูเปอร์อ่ะปกติเราจะจ่ายอยู่แล้วว่าต่อ week เราจ่ายเท่าไหร่อย่างพี่ที่พี่จ่ายก็อยู่ประมาณสามถึงสี่ร้อยอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเอ่อ week นั้นทำงานเยอะ ก็จ่ายเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันก็จะเก็บเก็บไว้ให้เราจนนั่นแหละจนแก่ไม่รู้เหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่า
เอาได้เอาออกได้เฉพาะตอนเราเกษียณ
แต่ว่าถ้ามันมีเหตุผลที่จะต้องออกก็ออกได้แต่ว่าเอาออกได้ไม่เยอะ อย่างเช่นแบบซื้อบ้านหรือว่าเราประสบอุบัติเหตุต้องทำผ่าตัดเงินไม่พออ่ะเราไปเอาเงินซูเปอร์เงินเกษียณออกมาได้
อืม มีอะไรจะเสริมไหมครับ ไม่ถ้าไม่ใช่จมูกหรือนม
ฮะเราอยากเสริมนะไม่ใช่ อ๋อ ก็สำหรับพยาบาลที่เมืองไทยอ่ะเขาจะเรียนเยอะกว่าที่นี่ใช่ไหมอย่างที่พี่เรียนเรียนแค่สามปี แต่เขาก็จะแยก nursing ก็คือ nursing ถ้าเป็น midwife ก็คือเป็นพวกพยาบาลทำคลอดอ่ะ ก็แยกไปเลย อืมก็คือเรียนแยกกันไปเลย
อืม
จะไม่พวกพี่จะเรียนแค่ basic แต่แต่ว่าจะไม่มีการทำคลอด ถ้าจะเป็นคนทำคลอดก็จะเป็นพยาบาลที่เป็น midwife เลย ซึ่งเราไม่สามารถไป คนละคนคนละแบบกัน
แล้วตอนนี้อะพี่อย่างที่รู้รู้กันอยู่ว่าไวรัสระบาดแล้วที่ที่พี่ทำงานอยู่ครับมีคนติดเชื้อหรือมีปัญหากับการรับมือโรคนี้หรือเปล่าครับ
ที่พี่ทำไม่ไม่มีเพราะว่ามันล็อกดาวน์หมดเลยพี่ทำ aged care ใช่ไหมแล้วพี่ทำที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งจะเป็นในคุกอะโรงพยาบาลอีกที่ทำอีกที่หนึ่งคราวนี้ถ้าเกิดว่า
โรงพยาบาลในคุก
ใช่ที่ Goulburn เขาเรียกว่าเอ่อ correctional center คือทำเข้าไปฉีดยาไปให้ยาหรือไปดูแลคนที่อยู่ในคุก
อืม
คุกที่ Goulburn เป็นคุกแบบ
อืม
supermax ก็คือแบบว่าติดตลอดชีวิตอะแต่คราวนี้พอไอ้โควิดมาปุ๊บเนี่ยแล้วพี่ทำ nursing home ใช่ไหม คือเขาทุกที่อะตอนเนี้ยพยาบาลอะให้เลือกที่สามารถจะทำเงินให้คุณได้มากที่สุดก็คือเขาให้โอกาสเลือกแต่ห้ามทำสองที่ก็เป็นเหมือนว่าเราจะได้ไม่เอาเชื้อโรคจากที่นู่นมาใส่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แล้วก็ที่ที่พี่ทำคือเขาล็อกเลย ห้าม Family ห้าม Relative เข้ามาเยี่ยมที่ทำงานเลยก็คือแบบล็อกเราก่อนเขาทำงานทุกคนเรามีการเช็คอุณหภูมิร่างกายก่อนเลิก ก่อนเข้างานเช็คอาการตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ติดไอ้พวก sanitizer ระหว่างทางทุกที่แบบติดเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยอืม
ก็เขารับมือกันดีอยู่
ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าเขตเราก็คนติดยังไม่ค่อยเยอะอืม
โอเคพี่สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรหรือเปล่าครับสำหรับคนที่สนใจจะมาเป็นพยาบาลที่นี่หรือคนที่สนใจ
คนที่เป็นพยาบาลที่ไทยอ่ะอาจจะบอกแบบอันนี้แบบจากใจจริงเลยนะโคตรแบบชอบอ่ะคนที่ไทยอ่ะยอมรับว่า skill ดีมากกว่าฝรั่งที่นี่เยอะๆมากเพราะเราเรียนอ่ะแทบไม่ได้เรียนอะไรเลยมาเรียนเอาหน้างานหมดอะไรเงี้ยแต่ลองเทียบกับพยาบาลคนไทยอ่ะมันรู้หมดเลยนะเก่งหมดเพราะมีเพื่อนไงเพื่อนแบบคนนี้แบบเก่งมากรู้หมดแต่ติดที่คือว่าภาษาไม่ได้ จนณปัจจุบันก็ยังเป็นผู้ช่วยอยู่อะไรเงี้ยเออ เสียดายอะ มาเถอะ
คือถ้าภาษาได้อะ
ใช่
ขอเป็นคนที่นี่ได้เลย
ใช่ คือไปเรียนตั้งใจเรียนภาษามาเลย แล้วก็ภาษาได้ความรู้ไม่มีไม่เป็นไรค่อยไปเรียนเอาอืม
พี่พอรู้ไหมว่าเงินเดือนพยาบาลที่ไทยเท่าไหร่
ไม่รู้อะ
ผมเห็นเมื่อกี้หมื่นเก้าใช่ไหมหมื่นเก้าจริงเหรอ
พี่ว่าไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเหรอ
เออพี่ว่าไม่ถึงอยู่ที่ว่าทำโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่า
อืมแล้วของพี่ต่อเดือนนี้ตกเท่าไหร่
ที่นี่เหรอ
อ่า ถ้าคิดเป็นเงินบาท
พี่ได้ทุกๆสอง week ใช่ไหม
เออ
ประมาณสี่พันสี่พันสี่พันแปดพันตีไปเดือนละแปดพัน
แปดพันต่อเดือนนี่คือเงินบาทที่ได้นะครับ อาชีพเดียวกันแต่แค่อยู่คนละประเทศ
เท่าไหร่วะ
แสนหก
อันนี้คือ basic นะยังไม่รวมพวก
Basic
loading ยังไม่รวมถ้าเกิดว่าทำ Public Holiday ถ้าเกิดเป็น Public Holiday เราก็ได้อีก สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เข้าไป
นี่คือ rate ต่ำๆสองแสนนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ใช่ ตั้งใจเรียนภาษาเชื่อพี่ แล้วพี่บอกเลยว่าพี่ไม่มีพื้นฐานบ้าบอเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรเลย ตอนเรียนก็แบบโคตรโง่แล้วก็งงมาก แต่ถ้าภาษาได้อะนึกออกปะ แล้วเราแบบ เราเข้าใจมันก็เรียนได้
โอเคครับ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บาย
โอเค อย่างนี้ได้พี่ เออเอ้ยนี่ได้ได้นะ เออ พี่หันไปเมื่อกี้ใหม่ดิ เออนี่นี่สวยนี่สวยปั๊บปั๊บปั๊บโอเคพี่พอ จบ